What the fuck was that?
Better, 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 bomb, better.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Eyes ใน part ที่ 3 นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยกันมานานนะครับ ก็จะมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่าสอนเล่นกับเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ให้เรากดที่มุมขวาบนนะครับ ผู้เล่นหลายคนนะครับ แล้วก็กดอันแรกนะครับ แล้วให้เราเลือกโหมดนะครับ เป็นด่านนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมดโรงพยาบาลนะครับ เราจะเล่นระดับปานกลางนะครับ มีเล่นกับเพื่อนก็ให้เรากดที่หลายคนนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นโค้ดนะครับ ให้เพื่อนเรากรอกนะครับ มีตัว V 3ตัวแล้วก็ PF ครับ มาครับ ตอนนี้ก็เข้ามานะครับ รอสักครู่นะครับ
ผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว
นี่ก็จะเป็นคุณทีเอ็มนะครับ
ผมว่า PM เช่นเคยครับ เฮ้ยขวดอะไรวะด่านนี้ไม่เคยเล่นอ่ะขวดอะไรวะ
เฮ้ย มันเป็นขวดอะไร
เฮ้ยอะไรวะ
นะครับเจอลูกตานะครับ
มุมมองแคบลงครับ เฮ้ยลูกตา10เลยอ่ะ
เอ้ย มันเป็นรูป เป็นคนตาปิดนะ
ต้องกินสองอันต้องกินเหมือนเดียวกันสองอันถึงจะได้ตา10ลูกตา10อ่ะ
อ๋อ
แล้วแยกกันไปเลยแยกกันไปเลย
แยกกันหาเลย แยกกันหาเลย ผมเจอลูกตา แล้วเรามาดูผีกันครับว่าผีอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับ โหมดนี้นะครับ
เอ้ย เอ้ยยามึนว่ะมึนหัวว่ะ
หาทุกซอกเลยนะครับ เจอถุงนะครับ อันนี้เป็นยา เฮ้ย ผมได้รูปตาอีกแล้ว ที่ว่าปิดตา
เฮ้ยผมมึนว่ะผมมึนว่ะเฮ้ยผีอยู่ตรงไหนอ่ะห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำน่ะอยู่ตรงไหนอ่ะข้างล่างหรือเปล่า
มีชั้นล่างด้วยนะครับ โหมดนี้ผมก็เพิ่งเล่นนะ
เฮ้ยผีขึ้นมาแล้วผีขึ้นมาแล้วเฮ้ยตรงผมตรงผม
เฮ้ย ทำไมไฟกระพริบอ่ะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยผมหลบแล้วผมหลบแล้ว
เฮ้ย เข้าห้องก่อนนะครับ พ่อไฟกระพริบนะครับ แปลว่าผีมานะครับ
เฮ้ย อยู่หน้าห้องผมอยู่หน้าห้องผม
อยู่หน้าห้องคุณดีเอ็มนะครับ
เฮ้ยมันไปทางไหนวะ
ตอนนี้เราก็รอมันออกก่อนนะ ให้มันไปไกลๆ
เฮ้ยมันไปทางนู้นละ
นี้ทางหน้าห้องผมหรือเปล่า ว่าน่าจะใช่นะ
ผมว่ามันมาหาผมแน่นอน
เบาเสียงลงนิดหนึ่งนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยผีอยู่ข้างล่างว่ะ
มาข้างล่างแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่กับผมอยู่กับผม
ผมจะไปด้านนู้นนะครับ
เฮ้ยเข้าห้องแล้วปลอดภัยแล้ว
คุณเอมน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
เฮ้ยผี
เฮ้ยผมเจอขวด
เฮ้ยผีขึ้นข้างบนละผีขึ้นข้างบนละ
เป็นรูปตายแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันช่วยอะไรนะครับ เอ๊ะไฟกระพริบนะครับ
ผีขึ้นข้างบนละ
น่าอยู่หน้าห้องผมนะ เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ
เฮ้ยหาของหาของ
คุณเอมหาของเลย
โอเคโอเค
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยไม่ใช่
ตรงผมกระพริบอยู่นะ มันอยู่ที่ผมอ่ะ
เฮ้ย ได้อะไรวะติดตายละ
เนี่ยมันไม่ไปไหนเลยนะ
โอ้ผมไม่มา
เดี๋ยวให้คุณเอมหาของนะครับ
เฮ้ยอะไร
ผมก็เนี่ยแหละ
เฮ้ยสวย
ทำอะไรไม่ได้ น่าจะดักอยู่หน้าประตูนะครับ รูปตาผมก็ไม่มีนะครับ
เฮ้ย 11แล้ว11แล้ว11แล้ว
ให้คุณเอมหาของไปเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนละมันอยู่ข้างบนละ
มาผมมาแล้วผมมาแล้ว
มันไปข้างบนละ
ผมมาแล้ว เอ๊ะ
เก็บวิ่งไว้เก็บ
ผมได้แต่เนี้ย มันเป็นรูปตา
เฮ้ยต้องเก็บสองอันเก็บสองอันมันจะได้ตาลูกตาอีก10อะ
ภาพเอ็กซเรย์นะครับ
เฮ้ย ยามึนว่ะ เฮ้ย ยามึนบอกยามึนมันได้ ดูถุงอะถุงอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อ ตอนนี้เราลงมาชั้นล่างนะครับเป็นชั้น มันเป็น เหมือน เป็นห้องเก็บศพหรือว่าอะไรเนี่ยครับ ไม่ใช่นะเนี่ย
เฮ้ยผมลงมาแล้วเหลือข้างบนเหลือข้างบน
คุณเอมลงมาแล้วใช่ไหมตรงนี้
ผมลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่ผมเจอลูกตาผมเจอลูกตา เก็บลูกตาก่อนนะครับ เราต้องเก็บวิ่งไว้นะครับ
ผีอยู่เอ้ยผีลงมาผีลงมา
ลงมาตรงผมเหรอ
ลงมาชั้นล่างไม่รู้ตรงไหนนะ
เฮ้ยผมได้ยาผมได้ ยามืนอะ มันน่าจะเป็นเหล้าหรือเปล่า
เฮ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว อีกห้า
แล้วมืนนานด้วยนะ
อีกห้าถุงอีกห้าถุง
เฮ้ยเฮ้ยสะดุ้ง
เฮ้ย
<laughs> เฮีย
ตกใจ ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
นี่ครับผมเมาอยู่นะเดินโคตรช้าเลย เราต้องหาถุง20นะครับตอนนี้เราเจอ15แล้วนะครับคุณเอ็มเจอเยอะมาก
เฮ้ยผีอยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบนใช่ไหม
จริงมันไป
เฮ้ยมันทำไมมันเหม็นขึ้นบันไดอ่ะ
มันขึ้นข้างบนสุดเลย
ผีน่าอยู่ชั้นบนครับตอนนี้เราอยู่น่าอยู่ชั้นกลางนะครับ
มันขึ้นไปชั้นบนสุดเลย
ห้องนี้ผมเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
น่าฝั่งนู้นนะที่เรายังไม่ได้เก็บ เนี่ยมันน่าขึ้นไปชั้นนี้นะครับ
แล้วมาเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เลย
เข้าตรงนี้นะครับผีขึ้นตรงนี้นะครับ มาตามผมมาตามผมมา
เฮ้ยแถวนี้เข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว อย่าแต่ชั้นล่าง
ลูกตาลูกตาชั้นล่างชั้นล่างไปแล้วแต่ชั้นบน
เออเหลือแต่ชั้นบนเหรอ
ใช่ใช่ เฮ้ยผีมาผีมา ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เออ หลบก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมดูให้ลูกตาผมมีเยอะลูกตาผมมีเยอะ เฮ้ยรอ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 มัน
part นี้เราต้องผ่านนะครับว่ามันเป็นโหมดใหม่ด้วยนะครับ
ด่านใหม่ครับแล้ว ไม่โหดไม่โหดเท่าไหร่ มั้ง
ระดับปานกลางนะครับ
ก็ขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปข้างบนเลย
มา
ไปเลยดอนเลยดอนเลย
จังหวะนี้ต้องตามคุณเอ็มไปนะครับ
อืมมีข้างบนอยู่
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ผมเตรียมสับแล้วเนี่ย
มาขึ้นมา
จะเอตัวเอง
เฮ้ยไปคนละทางเลย
คนละทางคนละทางเลย
ไปทางนู้นทางนู้น
เฮ้ยมันเป็นหนูอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ผีขึ้นมายัง เฮ้ยผีขึ้นมาผีขึ้นมาแล้ว
อยู่ในห้องเอ๊ะผมจะถึง16แล้วเอ๊ะได้ยามืออีกละ เยี่ยอะไรวะ
เฮ้ยถุง17
ลองกินนี่ดู เฮ้ยนี่ เราจะเห็นถุงนะครับ ถ้ากินยานี่จะเห็นถุงนะครับ
ต้องกินผสมกันครับมันถึงจะได้ถุงครับ
นี่ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
แยกกันไปเยอะมากนะครับ
เอ๊ะหาทางออกหาทางออก
เอ้ย
แต่ผีอยู่ข้างบนนะผีอยู่ข้างบน
เอ๊ะ เราหาถุงครบแล้วครับตอนนี้ขอแค่หาทางออกนะครับ
เฮ้ยผีอยู่ห้องผีอยู่ข้างบนเลย
อยู่ชั้นบนเหรอ
ใช่ใช่ เอ้ยมาห้องผมมาห้องผม
แป๊บนึงนะ มันเป็นลูกตา
เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วอย่าออกอย่าออกห้องนะอย่าออกห้อง
อย่าเพิ่งออกห้องนะครับ มาดิ
เฮ้ย ยังไงวะลงไปดิลงไปดิ
มาดิ แน่จริงก็เปิดมา
เฮ้ยลงไปดิลงไปดิ
เอาไม่ไหลจะลง เฮ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เออ อยู่ข้างล่างละข้างล่างละ
ต้องออกมาทางนี้มา
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาคุณนี่มาคุณนี่มา
ไปออกออกออกไปเลยออกไปเลย
คุณเอ็มอยู่ไหน
ผมมาแล้วผมมาแล้ว ลงไปเลยลงไปเลย
มามามา
มีวิ่งไหมมีวิ่งไหม
มี
กดเลยกดเลยกดเลย
กดวิ่งเลยนะครับ จังหวะนี้
เฮ้ยผีมาผีมา
คุณเอมาเร็ว เอ้ยผ่านแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ก็ไม่ได้ตึงหรอกครับ ผี
ยอด
มันเป็นระดับปานกลางนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะเล่นระดับยากเลยนะครับ ระดับยากก็จะยากหน่อยนะครับ คลิปอาจจะนานนะครับ EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ EP หน้าระดับยากมันแน่นอน รอติดตามได้เลยครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจะนำไปแก้ไขนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ